ก็อ่อยอ่อนอีขอสอคนหัวใจดอนมนเขายิ้ม เก็บไปยังไงซะแล้วไปดังน้องเกี่ยวตาไปเห็นพลัง ที่ใดคือดานได้ขวาง กระทั่งนับเรียนละเพื่อน ไปอยู่น้ำกันตามฟ้าที่ขาดดวงเงาหอบความทุกข์ไปทิ้งโลกน้ำเปล่าถึงที่คนลาวสาวน้องคายใจดำ เอาสายลมวนคืนสู่สารคาม ฟ้าลอยยามฝนก็ตกพาฟ้า
ไปยางที่ยืนข้างควงคน เดียว เดียวหาน้องสายตาเงินมองแนวเอาตาปาเอวกะนาเสียงเสียวเสียงเจ้ารังคนยืนอยู่ต้นไต้หงจำป่าเราอุราติดน้ำจมเสือเธอไปแล้วลืมคนคอยอยู่ข้างพนังนางหูตาตั้งนางคอย คอยน้องคอยกินเหล้าเหงาใจ เจ้าจะไป
อ่าคือว่าโทรหาลุงสีเฮียสุ แล้วเป็นยังไง
พอได้ตรงเลยถามเฮาเฮาบ่ได้
เฮาว่าสิโทรเลยค่ะลืมอีน้ำเงิน
สิฮอดใจใดเฒ่า
โทรศัพท์ใช่ไหม เอาโทรศัพท์ไปเลยค่ะแม่
พอแล้วนะพอแล้ว เอามาเต้นดิ คนเหนียว หลานมาเต้นเนาะ เอาไปเด้อ
มาพบกับยูทูบเบอร์ด้านอาหารนะครับ เมนูอะไรครับ
เอ่อ ไส้พันตับ เอ้ยไส้พันตับ ไส้พันตะไคร้ หอมหอม
พันตะไคร้
เอ่อไส้พันตะไคร้ สีสันอาจจะไม่สวย แต่รสชาติเข้มเค็ม
นี่เพิ่งเสร็จไปแล้วนะครับผม นี่นะครับ กำลังเตรียมกินอยู่นะครับผม นี่ นี่ครับทุกคนวันนี้เราจะมาดูไก่อบปิดนะครับผม บอกเลยน่ากินมากเลยนะครับพ่อลองเปิดดูครับ โอ้โห น่ากินมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ ผมหิวข้าวแล้ว แล้วครับพ่อ อบให้เร็วกว่านี้หน่อยครับพ่อ <laughs> นี่นะครับผมนี่
ใกล้ๆ
โอ้โห น่ากินมากเลยนะ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
แน่นอนเดี๋ยววะ
เข้ากรุงเมืองที่
อย่ามาได้มือสั่ง
สาวนาจะซื้อแต่หัวใจเดี๋ยวนี้ โปรดจงเมตตานะพี่ถ้ารักน้องนี้จะได้เปลี่ยนผัน น้ำตาไหลรินเป็นหยดสุดท้าย รักที่ผ่านไปเขาคงนำได้เหมือนเป็นความมันคงมีเรื่องยุ่งยุ่ง พบเห็น ให้เขาทั้งสองความรักสุขสันต์ลมเย็น เราผู้แพ้แต่รักเธอได้ ขอเป็นผู้ตัดสินใจ รถไฟ เทียบชานชลาบางซื่อ
กินที่ผู้เป็นกินจนแม่ค้าร้านรับเบอร์สิเงินก็บ่มี มีแต่แต่เส้นตกแรงมากินเหล้าแล้วก็เต้น
เอา เอามาเปิดมาเข้านี่แหละชุมนี้
ไปเต้นมากันนึกว่าคนเสียเส้น
แต่ เพลงเบาเลยมาดังนี่ คักเลยเนาะเขาลอง
คนเขาลอง
ฮะ
ลองนักกันสี่คน
ยังว่าเลย
มือเขาทายเขามวนที่ใหญ่
เมื่อเขาทายไปแจกวันนี้กู
โอ้ยข่อยว่าเขาบ่นอนยังแยกของมาทายเลย
ช้อปปี้ร่วม
ปัญหาเขาเต้นมาดิเบิ้งนี่นะครับ
ดังไว้นะเขาก็สิดังไว้มันใส่สงกรานต์พร้อม เออเขาเปิดโซสงกรานต์
เขาขันวัยรุ่นเขาก็มักเพลงแบบ
เพราะว่าที่ข่อยไปอะนะเขาก็เปิดไปหมดเลย
อ๋อเราพี่ปุริพี่ปุริไม่อิ่มง่ายหรอมั้ง
โอ้ทางนี้เขาก็เปิดว่าเนาะ
กินเรานี่ในข้อนี้จะได้กิน
ปิดเลย
กุ้งทั้งนั้น
ดังเลย